เสียงอยู่ใส่เสียง อ่า สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะโอ้ยดีใจดีใจลูกสาวมาแล้ว ลูกสาวมาถึงบ้านทลาดแล้วนะคะตอนนี้เอ่อมาอยู่กับ นี่นะคะ มาอยู่กับแม่พังขันเงินนะคะแล้วก็พาย เอ่อขุนเงินน้อยนะคะ ขุนเงินน้อยนี่กำลังแต่งหน้านะคะผู้เบา วาดหน้าเอา นะคะ ปีดีใจบ่ปีได้มาบ้านได้มาแห่งานบวชบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาแห่งานบวช นึกว่าแต่สิบ่ได้มานำหมู่ <laughs> ฮ่าฮ่า ได้มาอยู่เด้อมาก่อนหมู่อีกพร้อม บ่แม่นหมู่น้องดาวก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถมาบ่หมู่น้องดาวนะ น้องดาวก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้องดาวจะต้องได้ไปแห่งานที่วัง น้ำเขียวอีกนะคะ ว้ายมาอยู่น้ำพีคือ อันนิ่งดีแท้วะนั่นอยู่น้ำแม่ขันเงิน เจ้าไปเหยียบหยังมานี่ฮะ เจ้าไปถูคางรถเขาติปี ไปเหยียบคางรถเขาได้นี่ <laughs> สีรถพวกคุณออกเลย <laughs> คักเนาะคักเนาะ อุ้ยนิ่งมากเลยนะคะ เออ นิ่งมากนิ่งมากพวดอะกินเจ้ยเลยแล้ว ไม่หวั่น มาต่างถิ่นก็ไม่เป็นไรวะซ่าน หนูเก่งแล้วหนูเป็นสาวแล้ว หนูไม่กลัวแล้วจ้า เก่งเถอะวะ เออว่าบ่สิบ่ได้มาได้มาก่อนหมู่เซ้ยหรอวะ เป็นไดเมื่อยบ่ขี่รถมาฮะ ดินบ่
เห็นว่าคนป้าใส่งัวทั้งงัวทั้งกล้วย
ห้องใส่เขาติ
เออง่วงไรครับ
ห้องไรงัวเลยนะปัดเถอะคือเก่งเถอะวะ นี่เด้นี่อยู่ข้างหน้านี่สองตัวแน่บ่เห็น <laughs> เฮียนหน่อยบัง <laughs> เฮียนหน่อยบังเฮียนหน่อยบังมองบ่เห็นวัวนะคะ แม่ขันเงินขุนเงินน้อยขุนทรัพย์น้อยนะคะ กำลังแต่งหน้าให้ใหญ่เลยค่ะผู้เบา เดี๋ยวพาไปดูนะคะมือที่ว่าโดนสังกะสีบาดนะคะตอนนี้นะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะหายแล้ว เนี่ยมือดีขึ้นแล้วค่ะ เนี่ย หายเร็วมากเลย กำลังแต่งรอให้นะคะแต่งรอให้อยู่ อย่างรอเลย เอเอนาเอนา สีเอาช็อกช็อกนะคะช็อกกับขมิ้น ขีดขอบเหลืองๆ
เอออย่ามายืนอย่างกูกูท่านเฮ็ดอยู่ มาอยู่นี่
อันนี้แม่ขันเงินนะคะแม่ขันเงิน โอ้สาวปีได้ยืนอ่าบนแท่นปูนเลยนะคะนางงามเนาะเขาให้ยืนบนแท่นเลยเนาะ นางงามต้องขึ้นแท่นนะ แน่นอน เฮ้เฮ้เฮ้มื้อนี้สิมาใส่ติฮะ มื้อนี้สิมาเต้นรถแห่แม่นบ่ปวดอ่ะเออ มื้อนี้สิมาเต้นรถแห่ เฮ้เฮ้ อ่ะซ้อมเบิ่งซ้อมเบิ่งเร็วๆเร็วๆฮอนล่ะฮอนก่อนเร็วเร็วเออเออฮอนดีๆฮอนดีๆฮอนดีๆฮอนล่ะฮอนล่ะฮอนก่อนเร็ว ซ้อมไว้อันนี้ก็สร้างง่าคือกันเด้อนี่ง่าน้อย ง่าหลบใน ง่ายังบ่ทันยาว ง่าแม่ เพิ่นสร้างง่าแม่ โอ้นิ่งนิ่งค่ะนิ่ง ได้อยู่ไกลอ่าแม่ขันเงินนะคะไม่เคยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ได้มาอยู่กับแม่ขันเงินนะคะ บ่ตื่นบ่เต้น โอ้แม่ตายสิบ่ห้องหาติ ฮะขึ้นรถมาแม่ตายห้องบ่
ค่ายางก่อน อันนี้ก่อน ทางออกกำลังกาย
พายางก่อนติ กว่าจะได้แห่นะคะก็บ่ายสองนะคะบ่ายสองโมง เริ่มพิเอ่อแห่นะคะแห่นาคบ่ายสองโมงนะคะ วันนี้แห่นาคพรุ่งนี้ไปบวชนะคะพรุ่งนี้วันที่สามเราก็จะไปบวชนะคะ ไปบวชที่บ้านสำโรงนะคะ โบสถ์ที่บ้านสำโรงโบสถ์เออโบสถ์ที่บ้านก็มีนะคะแต่ว่า ยังสร้างไม่เสร็จนะคะโบสถ์ศาลาโบสถ์ ที่บ้านทลาดนะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เป็นได้ เป็นได้ตื่นเต้นบ่ สิได้ไปพ้อรถแห่ใหญ่แล้วบ่นี้เด้อ ไปเดินขบวนไปด้วยกันเลยนะคะ อยู่เอ่ออยู่ขบวนเดียวกันกับพี่พายภูผานะคะเพราะว่าอยู่กับเอ่อนาคสมนะคะ กะกะนาคกับบวชไปน้ำกันล่ะค่ะไปพร้อมกันล่ะค่ะทั้งนาคตีนาคสมนะคะนาคอุ่นนะคะไปพร้อมกันนะคะ บวชไปพร้อมกัน บวชนาครวมนะคะบวชนาครวม อยู่ที่นี่มีสี่เชือกนะคะ อ่าอีกเชือกหนึ่งก็เป็นช้างงามเหมือนกันนะคะเนี่ย ทั้งหมดอยู่นี่สี่เชือก ดีตัวพี่ปีมาพี่ปีมีโฮมอยู่มีหม่องอยู่นะคะนี่ เออ มาก็มีบ้านอยู่เลยเนาะมาอยู่น้ำเพิ่น มาขอพักเพิ่นก่อนจะวางจะข้าวนะคะ ถึงเวลาแห่เราก็ไปแห่ คือเป็นตาเบื่อเบื่อง่วงนอนติเมื่อคืนบ่ได้นอนติฮะเมื่อคืนบ่ได้นอนติแซ่บบ่มากินหญ้านอกบ้านนะมื้อนี้วันนี้มาเที่ยวนอกบ้านนะคะมาเที่ยวบ้านเกิดมาเต้นรถแห่เต้นรถแห่โอ้ขี้โผก็สวดแต่ว่าถ้าแป้งมาตินี่ถ้าแป้งมาตินี่หืออืมเดี๋ยวกันกับแม่คันดีแล้วเอ่อทักทายทักทายนะคะทักทายกับแม่คันดีก็ก็เออแม่คันดีก็รักเด็กนะคะแม่คันดีรักเด็กค่ะรักเด็กสาวปีเราเป็นมิตรกับทุกเชือกนะคะเข้าได้กับทุกเชือกนะคะเขาได้ตั้งน้ำสางใหญ่สางน้อยกับผู้บ่าวแหงตะมักได้ค่ะนี่เขาหาผู้บ่าวแหงมักได้นี่เราได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเปลี่ยนสถานที่นะคะเพิ่นแม่อันขันเงินกวักเอาล่ะแม่ขันเงินมามาพี่มาพี่แม่ขันเงินมายับมาขยับมาหาแม่แน่เด้อมาตักใต้แม่แน่เด้อมาอยู่น้ำเขาเด้งั้นสำหรับคลิปนี้แม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะเอาบ๊ายบาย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 ก๊อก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 บอบ่ได้ท่ากวนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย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 บายเอาเร็วๆบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆก๊อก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 จ้ากันจ้าสวยเอาขอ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 ตบท้ายกวนๆอ่า